หากจะกล่าวถึงยุคแห่งสงครามและความวุ่นวายในประวัติศาสตร์จีน ชื่อของบุรุษผู้หนึ่งย่อมถูกจารึกไว้ในฐานะยอดเสนาธิการผู้รู้ทันโลก ผู้เป็นเงาที่ยืนอยู่เบื้องหลังบัลลังก์ทองคำ เขาไม่ได้ถือดาบออกนำทัพสังหารข้าศึก แต่ด้วยสติปัญญาและกลยุทธ์ที่ล้ำลึกราวกับมองเห็นอนาคต ทำให้เขาสามารถโค่นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ และสร้างอาณาจักรใหม่ได้สำเร็จ เขาคือจางเหลียง นามรอง ซื่อฝาง หนึ่งในสาม
วีรบุรุษ
แห่งราชวงศ์ฮั่นตอนต้น ร่วมกับเซียวเหอ ผู้คุมงานบริหารและกฎหมาย และหานซิ่น ผู้บัญชาการทัพไร้เทียมทาน แต่ในบรรดาสามคนนี้มีเพียงจางเหลียงเท่านั้นที่เลือกจะเดินจากไปในเวลาที่เหมาะสม และมีจุดจบที่สงบสุขที่สุด นี่คือเรื่องราวของจางเหลียง ยอดเสนาธิการผู้พลิกชะตาแผ่นดิน จางเหลียงถือกำเนิดในตระกูลขุนนาง บรรพบุรุษของเขาเคยรับราชการเป็นสมุหนายกของแคว้นหาน ติดต่อกันมาถึงห้าชั่วอายุคน แต่แล้วในปี 230 ปีก่อนคริสต์ศักราช แคว้นหานก็ถูกผนวกเข้ากับแคว้นฉิน ความใฝ่ฝันที่จะสืบทอดตำแหน่งของตระกูลจึงดับวูบลง ความโกรธแค้นจากการสูญเสียรัฐและครอบครัว ทำให้จางเหลียงในวัยหนุ่มตัดสินใจแน่วแน่ที่จะล้างแค้นจักรวรรดิฉิน เขาขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มี แม้กระทั่งละเลยที่จะจัดงานศพที่เหมาะสมแก่น้องชาย เพื่อรวบรวมเงินทุนสำหรับการลอบสังหาร ฉินสื่อหวงตี้ หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ จางเหลียงได้พบกับจอมยุทธผู้หนึ่งที่มีพละกำลังมหาศาล และสั่งให้หล่อตะลุมพุกเหล็กหนักถึง 120 ชั่ง ราว 73 กิโลกรัม เพื่อใช้เป็นอาวุธ ในปี 218 ปีก่อนคริสต์ศักราช เมื่อจิ๋นซีฮ่องเต้เสด็จประพาสผ่านสถานที่ที่เรียกว่า ป๋อลังซา จางเหลียงและนักฆ่าได้วางแผนซุ่มโจมตี พวกเขาเล็งไปที่ราชรถที่ประดับประดาอย่างดีที่สุด แต่ความผิดพลาดเกิดขึ้น ตะลุมพุกเหล็กหนักอึ้งนั้นกลับพุ่งเข้าใส่ราชรถคันรอง ซึ่งตามธรรมเนียมราชวงศ์ฉิน ราชรถของจักรพรรดิจะถูกลากด้วยม้าหกตัว แต่จางเหลียงกลับคิดว่าราชรถที่ตกแต่งมากที่สุดคือรถทรงจริง แผนการล้มเหลว จิ๋นซีฮ่องเต้รอดชีวิต และสั่งให้ตามล่าจางเหลียงอย่างหนัก จางเหลียงต้องหลบหนีเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ถึง 10 วัน และต้องปลอมชื่อแซ่เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมตัว การลอบสังหารที่ป๋อลังซา เป็นการแสดงออกถึงความบ้าระห่ำและความแค้นแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ซึ่งจางเหลียงได้ตระหนักภายหลังว่า การโค่นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ด้วยกำลังเพียงลำพังเป็นไปไม่ได้ ความล้มเหลวครั้งนั้นนำจางเหลียงมาสู่เมืองเซี่ยปี้ ณ ที่แห่งนี้เอง ชะตาชีวิตของเขาก็ได้พลิกผันไปตลอดกาล วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินเล่นอยู่บนสะพานอีซุย เขาได้พบกับชายชราผมขาวโพลนผู้หนึ่ง ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักในนามหวงซือกุง หรือผู้เฒ่าหินเหลือง ผู้เฒ่าคนนี้จงใจทำรองเท้าหล่นลงไปใต้สะพาน และสั่งให้จางเหลียงผู้สูงศักดิ์ไปเก็บมาให้ จางเหลียงรู้สึกโกรธและถูกดูหมิ่น แต่ด้วยความสุภาพและสำรวมจึงจำใจปฏิบัติตาม แต่เรื่องยังไม่จบ ผู้เฒ่ากลับยื่นเท้ามาให้จางเหลียงสวมรองเท้าให้ จางเหลียงต้องควบคุมอารมณ์อย่างมาก และทำตามอย่างนอบน้อม เมื่อเห็นดังนั้น ผู้เฒ่าจึงพึงพอใจและกล่าวว่า เจ้าหนุ่มคนนี้สอนได้ ผู้เฒ่าหินเหลืองนัดหมายให้จางเหลียงมาพบในอีก 5 วัน แต่จางเหลียงมาช้ากว่า จึงถูกต่อว่าและนัดใหม่ ครั้งที่สอง จางเหลียงพยายามมาเร็วขึ้น แต่ก็ยังสายกว่า จนกระทั่งในคืนที่สาม จางเหลียงออกไปรอตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนรุ่งสาง ผู้เฒ่าหินเหลืองจึงพอใจในความอดทนและความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขา และมอบคัมภีร์ล้ำค่าให้ หนังสือเล่มนั้นถูกระบุเป็นตำราพิชัยสงคราม ไท่โกง หรือหกความลับของเจียงจือหยา บางแหล่งก็เรียกว่าสามยุทธศาสตร์ หรือสานเลื่อ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดพิชัยสงครามคลาสสิกของจีน ผู้เฒ่าบอกจางเหลียงว่า ให้ศึกษาคัมภีร์นี้ให้ดี ภายใน 10 ปีแผ่นดินจะปั่นป่วน เจ้าสามารถใช้ความรู้จากคัมภีร์นี้สร้างสันติสุขให้อาณาจักรได้ จางเหลียงได้เรียนรู้ว่า การยอมก้มหัวและความอดทน คือเงื่อนไขของการได้สิ่งล้ำค่า และเปลี่ยนจากการใช้กำลังและความแค้น มาใช้สติปัญญาและยุทธศาสตร์ นับตั้งแต่นั้นมา จางเหลียงจึงเริ่มศึกษาตำราอย่างจริงจัง เมื่อแคว้นฉินล่มสลายในปี 209 ปีก่อนคริสต์ศักราช จางเหลียงได้เข้าร่วมกับกองกำลังกบฏ เป้าหมายหลักของเขาคือการฟื้นฟูแคว้นหาน เขาได้พบกับหลิวปัง อดีตขุนนางระดับล่างก๊กฉิน หรือนายสถานีตำรวจระดับอำเภอ และรู้สึกประทับใจในบุคลิกและมนุษยสัมพันธ์ของหลิวปัง จางเหลียงตระหนักว่า แม้ว่าเซี่ยงยูหรือช่อปาอ๋อง จะเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม และมีกำลังทหารเหนือกว่ามากถึง 400,000 นาย แต่เซี่ยงยูกลับมีนิสัยเย่อหยิ่ง จองหอง และไม่ยอมฟังความคิดเห็นผู้อื่น ในทางตรงกันข้าม หลิวปังเป็นคนเจ้าเล่ห์ มีสถานะต่ำต้อย แต่มีความยืดหยุ่น และเข้าใจใช้สมองของผู้คนรอบข้าง จางเหลียงจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับหลิวปังอย่างไม่เป็นทางการ โดยมองว่าหลิวปังเป็นหมากที่ตนสามารถใช้เดินเกม หลังจากนั้น จางเหลียงประสบความสำเร็จในการเกลี้ยกล่อมเซี่ยงแหลง ให้ฟื้นฟูแคว้นหานขึ้นมาใหม่ โดยแต่งตั้งหานเฉิง ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ขึ้นเป็นกษัตริย์ และจางเหลียงก็ได้เป็นสมุหนายก แต่ในที่สุดหานเฉิงก็อยู่ได้ไม่นาน ก็ถูกเซี่ยงยูฆ่าตาย ทำให้ความหวังในการฟื้นฟูแคว้นหานของจางเหลียงดับวูบลง จางเหลียงจึงหนีกลับไปร่วมทัพกับหลิวปังอย่างเต็มตัว ระหว่างนั้น จางเหลียงก็เริ่มใช้กลยุทธ์สำคัญเพื่อสร้างรากฐานให้หลิวปัง คือ กลยุทธ์ซื้อใจประชาชน ในการรุกเข้าเมืองเสียนหยาง หลิวปังใช้ปฏิบัติการจิตวิทยาทำให้ทหารฉินยอมวางอาวุธโดยดี ต่างจากเซี่ยงยูที่ใช้สงครามหฤทัยฆ่าทุกคนที่ขวางทาง จางเหลียงได้วางแผนให้หลิวปังแสดงความเมตตากรุณาต่อประชาชน เมื่อเข้ายึดเมืองสำคัญอย่างวานเฉิงได้ จางเหลียงได้แนะนำให้หลิวปังยอมรับการยอมจำนนของผู้ว่าราชการ และยังให้รางวัลแก่เขาด้วยการแต่งตั้งเป็นยินโห การกระทำนี้เป็นการประกาศแก่แคว้นอื่นว่า หลิวปังคือผู้ปกครองกวานจุงแล้ว และทำให้หัวเมืองอื่นๆ ยอมเปิดเมืองให้หลิวปังโดยไม่ต้องต่อสู้ นอกจากนี้เมื่อหลิวปังได้เข้าเมืองเสียนยางแล้ว เขาถูกล่อลวงด้วยทรัพย์สมบัติและนางงาม แต่จางเหลียงและฟ่านไขว้ก็ได้ตักเตือนให้หลิวปังถอนกำลังออกจากพระราชวัง และไปตั้งมั่นที่ป้าซ่าง 2. การปฏิรูปกฎหมายด้วยบัญญัติ 3 ประการ จางเหลียงเห็นว่ากฎหมายของราชวงศ์ฉินนั้นเข้มงวดเกินไป เขาจึงแนะนำให้หลิวปังทำสัญญา 3 ข้อกับประชาชนในเขตกวานจุง โดยประกาศว่ามีเพียงการฆ่าคนเท่านั้นที่เป็นโทษประหาร การทำร้ายผู้อื่นและการขโมยจะถูกตัดสินตามระดับความรุนแรง การลดหย่อนโทษอย่างมากนี้ทำให้ประชาชนมีความสุข และสนับสนุนหลิวปังอย่างเต็มที่ ต่างจากฟ่านเจิง เสนาบดีของเซี่ยงยูที่แนะนำให้นายของตนฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมโดยท่าเดียว ปี 207 ปีก่อนคริสต์ศักราช หลิวปังนำทัพตีเมืองเสียนยางเมืองหลวงของฉินได้สำเร็จก่อนเซี่ยงยู ซึ่งตามข้อตกลงเดิม ผู้ที่เข้าเมืองหลวงได้ก่อนจะได้เป็นกษัตริย์แห่งกวานจุง เซี่ยงยูซึ่งมีกำลังพลถึง 400,000 นาย และเพิ่งชนะศึกใหญ่ที่จัวลู่รู้สึกโกรธแค้นมาก ฟ่านเจิงที่ปรึกษาผู้เฒ่าของเซี่ยงยูเตือนว่าหลิวปังเปลี่ยนไปแล้ว ไม่สนใจทรัพย์สมบัติและสตรีงาม แสดงว่ามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า ฟ่านเจิงจึงเสนอแผนการจัดงานเลี้ยงที่หงเหมินเพื่อลวงหลิวปังมาสังหารเสีย ข่าวนี้รู้ถึงหูเซี่ยงป๋ออาของเซี่ยงยูซึ่งเป็นสหายเก่ากับจางเหลียง เซี่ยงป๋อจึงรีบนำข่าวไปแจ้งจางเหลียงว่า จางเหลียงจึงแนะนำให้หลิวปังไปเข้าพบเซี่ยงยูโดยเร็ว เพื่ออธิบายความบริสุทธิ์ใจ
ในงานเลี้ยง จางเหลียงวางหมากอย่างแยบยล เขาจัดให้หลิวปังนั่งหันหน้าไปทางฟ่านเจิง โดยที่ตัวเองนั่งอยู่ข้างๆหลิวปัง หลิวปังกล่าวคำอวยยอเซี่ยงหยี่อย่างยิ่งใหญ่ อ้างว่าที่ตนเข้าเมืองก่อนเป็นเพราะโชคช่วย และตนกำลังรอเซี่ยงหยี่มาเป็นกษัตริย์ ฟ่านเจิงส่งสัญญาณให้เซี่ยงหยี่ลงมือถึง3 ครั้ง ด้วยการยกหยกรูปวงกลมขึ้น แต่เซี่ยงหยี่ไม่ตอบสนอง ด้วยความไม่พอใจ ฟ่านเจิงจึงสั่งให้เซี่ยงจวาง ลูกพี่ลูกน้องของเซี่ยงหยี่ ออกมารำดาบหน้าโต๊ะอาหาร เพื่อหาโอกาสสังหารหลิวปัง จางเหลียงเห็นสถานการณ์คับขันจึงรีบออกไปนอกกระโจม เรียกฝานไขว้นายพลคนสนิทของหลิวปัง ซึ่งเป็นผู้ฆ่าสุนัขเข้ามาพร้อมดาบและโล่ ฝานไขว้กล่าวประณามเซี่ยงหยี่อย่างไม่ให้เกียรติ ชี้ให้เห็นความดีของหลิวปังที่รอเซี่ยงหยี่มาเป็นกษัตริย์ แต่กลับถูกใส่ร้ายและหมายจะฆ่า เซี่ยงหยี่รู้สึกละอายใจ หลิวปังอาศัยจังหวะนี้แซงทำเป็นเมา แล้วขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แล้วรีบหนีกลับฐานที่มั่นทันที โดยมีจางเหลียงอยู่รับหน้าต่อไป ก่อนจากไป จางเหลียงฝากให้คนนำหยกไปมอบให้เซี่ยงหยี่และฟ่านเจิง ฟ่านเจิงผู้ผิดหวังถึงกับขว้างหยกนั้นจนแตกยับ แล้วกล่าวด้วยความโกรธว่า เซี่ยงหยี่ไม่สามารถจะเป็นผู้นำที่สำเร็จได้ คอยดูต่อไป ผู้ที่จะเป็นกษัตริย์จะต้องเป็นหลิวปัน งานเลี้ยงที่หงเหมินนี้ จึงเป็นบทพิสูจน์ความฉลาดของจางเหลียง ที่ช่วยให้หลิวปังรอดพ้นจากภัยถึงตายได้อย่างหวุดหวิด แม้หลิวปังจะถูกเซี่ยงหยี่บีบให้ไปครองดินแดนทุรกันดารในปาชู ซึ่งปัจจุบันคือเส้นทางไปภูเขาจือไปในฮั่นจง แต่จางเหลียงก็ยังคงใช้กลยุทธ์เพื่อวางรากฐานแห่งชัยชนะในระยะยาว 1. อุบายเผาสะพานไม้กระดาน เบาเสีย จางเหลียงแนะนำให้หลิวปังทำลายถนนไม้กระดานที่นำไปสู่ปาชู ซึ่งปัจจุบันคือเส้นทางไปภูเขาจือไปในฮั่นจง เพื่อแสดงให้เซี่ยงหยี่เห็นว่า หลิวปังไม่มีความตั้งใจที่จะกลับมาท้าทายอำนาจอีก ซึ่งทำให้เซี่ยงหยี่ประมาท ต่อมา กลยุทธ์นี้ถูกตีความอีกด้านว่า คือซ่อมแซมทางไม้กระดานอย่างเปิดเผย แอบข้ามเฉินชางอย่างลับๆ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 36 กลยุทธ์ 2. การผนึกกำลัง หลังจากหลิวปังพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่เผิงเฉิงในปี 205 ปีก่อนคริสต์ศักราช จางเหลียงเสนอแผน เซี่ยอี้ให้หลิวปังสร้างพันธมิตรกับขุนศึกที่มีความสามารถอื่นๆ ได้แก่หันซิ่น เผิงเย่อ และเอ่งปู้ ซึ่งเป็นกำลังหลักที่ทำให้ทัพฮั่นกลับมาได้เปรียบ 3. การควบคุมขุนพล เมื่อหลิวปังถูกล้อมที่ซิงหยาง หลียี่จีเสนอให้หลิวปังแต่งตั้งเชื้อพระวงศ์ของหกแคว้นเดิมขึ้นเป็นเจ้าอีกครั้ง แต่จางเหลียงคัดค้านอย่างรุนแรง เพราะในขณะที่กำลังฮั่นยังเป็นรอง หากตั้งเจ้าแคว้นขึ้นมาใหม่ พวกเขามีแนวโน้มจะไปเข้ากับเซี่ยงหยี่มากกว่า และหากชนะแล้วจะไม่มีที่ดินเหลือไว้ปูนบำเหน็จทหาร หลิวปังเห็นด้วยกับจางเหลียงจนสำรอกอาหารที่กินออกมา และสั่งยกเลิกแผนทันที นอกจากนี้ ในช่วงวิกฤตที่หันซิ่นตีแคว้นฉีได้ และเรียกร้องให้หลิวปังแต่งตั้งตนเองเป็นฉีอ๋องชั่วคราว หลิวปังโกรธมาก แต่จางเหลียงและเฉินผิงเตือนสติ ว่าหากปฏิเสธ หันซิ่นอาจจะแปรพักตร์ไปร่วมกับเซี่ยงหยี่ หลิวปังจึงจำใจต้องแต่งตั้งหันซิ่นเป็นฉีอ๋อง เพื่อซื้อใจและดึงกำลังไว้ในยามคับขัน 4. กลยุทธ์สุดท้ายที่ไก่เซี่ย ในปี 203 ปีก่อนคริสต์ศักราช จางเหลียงและเฉินผิงเห็นว่าสถานการณ์พลิกกลับมาเป็นของหลิวปังแล้ว แต่เมื่อหลิวปังยกทัพไปรบที่กูหลิง หันซินและเผิงเย่อไม่ยกทัพมาช่วยตามนัด จางเหลียงอธิบายว่าขุนพลทั้งสองไม่ยกมา เพราะยังไม่ได้รับที่ดินศักดินาตามที่สัญญาไว้ หลิวปังทำตามคำแนะนำของจางเหลียงทันที โดยการสัญญาว่าจะมอบตำแหน่งและที่ดินให้ ส่งผลให้หันซิ่นและเผิงเย่อนำทัพขนาดใหญ่มาสมทบ ซึ่งกำลังพลรวม 300,000 นาย เทียบกับชู 100,000 นาย ในสมรภูมิไกเซี่ย กลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดคือ เพลงฉู่ล้อมสี่ด้าน Four-Sided Song of Chu จางเหลียงใช้เพลงพื้นเมืองของแคว้นฉู่ ให้ทหารฮั่นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวฉู่ ร้องเพลงนี้รอบค่ายของเซี่ยงหยี่ในเวลากลางคืน ทำให้ทหารฉู่เกิดความโหยหาบ้านเกิด และหลบหนีทัพไปเป็นจำนวนมาก เซี่ยงหยี่เชื่อว่ากองทัพฮั่นยึดฉู่ได้หมดแล้ว ท้ายที่สุด เซี่ยงหยี่ก็ถูกปิดล้อมและตัดสินใจฆ่าตัวตายริมแม่น้ำอู ในปี 202 ปีก่อนคริสต์ศักราช หลิวปังก็สถาปนาราชวงศ์ฮั่นขึ้นเป็นราชวงศ์ที่สองที่รวมจีนเป็นเอกภาพ และขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิฮั่นเกาจู่ หลิวปังได้ยกย่องจางเหลียงให้เป็นหนึ่งในสามวีรบุรุษ และได้มอบรางวัลให้เขาอย่างยิ่งใหญ่ โดยเสนอให้จางเหลียงเลือกตำแหน่งที่มีศักดินาถึง 30,000 ครัวเรือน แต่จางเหลียงผู้มักน้อย กลับขอเพียงเป็นหลิวโห Marquis of Liu ซึ่งเป็นเมืองที่เขาพบกับหลิวปังเป็นครั้งแรก จางเหลียงไม่ปฏิเสธที่จะดำรงตำแหน่งสำคัญอย่างเป็นทางการในราชสำนัก 1. การแก้ปัญหาความระแวงของจักรพรรดิ แม้ได้เป็นจักรพรรดิแล้ว ฮั่นเกาจูก็เริ่มเกิดความหวาดระแวงเหล่าขุนพลที่มีความสามารถเกินหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนพลที่เคยร่วมต่อสู้มา มีข่าวลือว่าขุนนางที่ไม่พอใจเรื่องตำแหน่ง รวมตัวคิดก่อกบฏ จางเหลียงซึ่งตอนนั้นได้ลาออกไปแล้ว ได้กลับมาแก้ไขสถานการณ์ เขาถามฮั่นเกาจูว่า ในพวกเราท่านเกลียดใครที่สุด และคนอื่นเขาก็รู้ด้วย ฮั่นเกาจูตอบว่า เกลียดหย่องชีที่เคยทรยศเขาที่สุด จางเหลียงจึงแนะนำให้ฮั่นเกาจูแต่งตั้งหย่องชีเป็นขุนนางใหญ่ มากิส เพื่อให้ขุนนางคนอื่นคิดว่า ขนาดคนที่ฮั่นเกาจูเกลียดที่สุดยังได้ตำแหน่งสูง แล้วพวกเราจะไม่ได้รับตำแหน่งที่ดีได้อย่างไร กลยุทธ์นี้ทำให้ราชวงศ์ฮั่นที่เพิ่งตั้งมั่น สามารถรักษาเสถียรภาพภายในไว้ได้ นอกจากนี้ ในช่วงที่ฮั่นเกาจูกำลังปุยชนและกลายเป็นดินแดนแห่งอาณาจักร การทักสั่งมีบทบาทในราชสำนัก และในประเทศชาติอื่น ๆ ในการตัดสินใจเลือกเมืองหลวง ในช่วงต้นราชวงศ์ฮั่น ขุนนางส่วนใหญ่เห็นว่าควรใช้เมืองหลอหยางเป็นเมืองหลวง แต่หลิวจิงและจางเหลียงคัดค้าน จางเหลียงเสนอว่า หลอหยางแม้จะอุดมสมบูรณ์ แต่หากข้าศึกบุกมาก็ไม่ใช่ชัยภูมิที่ดี แต่กวนจง เขตฉางอาน มีปราการธรรมชาติถึง3แห่ง และสามารถเดินทัพทางน้ำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเมืองสวรรค์ประทาน ฮั่นเกาจูจึงตัดสินใจสร้างเมืองหลวงที่ฉางอาน 3. การปกป้อง
รัชทายาท
ต่อมา ฮั่นเกาจูต้องการปลด
รัชทายาท
หลิวอิง โอรสของฮองเฮาหลิวจือ และตั้งหลิวหรูอี้ โอรสของพระสนมชี ขึ้นเป็นแทน เมื่อฮองเฮาหลิวจือมาขอคำปรึกษา จางเหลียงที่เกษียณตัวเอียไปแล้ว ให้คำแนะนำที่ชาญฉลาด โดยเสนอให้อัญเชิญสี่ผู้เฒ่าแห่งเขาซางซาน ซึ่งเป็นนักปราชญ์ที่ฮั่นเกาจูเองก็ไม่อาจเชิญมารับราชการได้ ให้มาเป็นที่ปรึกษาของ
รัชทายาท
เมื่อฮั่นเกาจูเห็นสี่ผู้เฒ่ายืนเคียงข้างหลิวอิง พระองค์จึงตระหนักว่า
รัชทายาท
มีบารมีที่เหนือกว่าตนเอง และล้มเลิกความคิดที่จะเปลี่ยนตัว
รัชทายาท
4. วิถีแห่งนักพรตเต๋า จางเหลียงแตกต่างจากขุนพลคนอื่น เขาเลือกที่จะถอนตัวจากอำนาจ และหันมาฝึกฝนตามวิถีแห่งเต๋า เขาฝึกการบำเพ็ญพรตและการอดอาหารหรือ ปีกู ปีกู หมายถึงการงดเว้นการกินธัญพืช ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกบันทึกไว้ในปรัชญาเต๋า เพื่อชำระกายเชื่อมต่อกับพลังงานในธรรมชาติ และมุ่งสู่ความอมตะ มีบันทึกว่าจางเหลียงฝึกการอดอาหารเป็นเวลา1 ปี และได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในการรักษาโรค เขาเป็นบุคคลแรก ๆ ในประวัติศาสตร์ ที่ถูกบันทึกว่าใช้วิธี ปีกู เพื่อการรักษาสุขภาพ จางเหลียงเสียชีวิตอย่างสงบในปี 189 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในยุคของพระเจ้าฮั่นหุยตี้ เขาได้รับตำแหน่งหลังมรณกรรมคือ หลิวเหวินเฉินโห ตลอดชีวิตของเขา จางเหลียงไม่ได้เป็นนักบริหารจัดการหรือแม่ทัพที่บัญชาการทัพ แต่เป็นนักวางกลยุทธ์ ผู้ที่จัดการกับเรื่องและคน และสามารถควบคุมความผิดพลาดเล็กน้อยที่อาจนำไปสู่หายนะได้ จางเหลียงถูกยกย่องให้เป็นหมอเซิ่ง หรือนักบุญแห่งกลยุทธ์ เพราะเขามีความสามารถในการมองเห็นภาพรวมของเกมอำนาจที่ซับซ้อน เขาเข้าใจว่าชัยชนะในสนามรบจะต้องควบคู่กับการชนะใจตนเองด้วย หากเทียบชะตาชีวิตกับวีรบุรุษคนอื่น หานซิ่น ผู้พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน รุ่งเรืองเพราะเสียวเหอ ล่มจมก็เพราะเสียวเหอ ถูกหลอกเข้าวังและถูกประหารในปี 196 ปีก่อนคริสต์ศักราช เซียวเหอ ผู้ซื่อสัตย์ต้องทำลายชื่อเสียงตนเองเพื่อแสดงความภักดีและเอาชีวิตรอดจากความระแวงของหลิวปัง จางเหลียง ผู้ล่วงรู้ถึงความผันผวนของอำนาจตั้งแต่ต้น เลือกที่จะปลีกวิเวกและลาออกในเวลาที่เหมาะสม จางเหลียงสอนให้หลิวปังซื้อใจประชาชน เปลี่ยนจากผู้นำชาวบ้านให้มีวิสัยทัศน์ของจักรพรรดิ และที่สำคัญที่สุด จางเหลียงแสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการถอย
ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองภายในที่นำไปสู่การสังหาร และยังคงรักษาชีวิตตัวเองไว้ได้จนสิ้นอายุขัย ดังคำกล่าวที่ยกย่องเขาไว้ว่า การขึ้นสู่ราชวงศ์ฮั่น 400 ปีนั้น ต้องยกความดีความชอบให้แก่จางลูโห จางเหลียงคือบทเรียนประวัติศาสตร์ที่สอนเราว่า ผู้ที่ฉลาดที่สุด คือผู้ที่รู้เวลาเข้าและรู้เวลาออก รู้ว่าเมื่อใดควรเป็นผู้เล่น
และเมื่อใดควรเดินจากไป เพื่อให้ชื่อของเขาคงอยู่ตลอดไปในฐานะเงาเบื้องหลังจักรพรรดิที่เข้าใจโลกาภิวัตน์และจิตใจมนุษย์อย่างแท้จริง
เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ